สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อที่หนึ่งนะครับ ได้ให้หัวข้อว่าอย่ายอมให้สุราพาเจิ่นนะครับ ในพระคัมภีร์ฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับได้กล่าวว่าเหล้าองุ่นทำให้คนให้ชอบเยาะเย้ยและสุราทำให้เกะกะระรานใครยอมให้มันพาเจิ่นไปก็ไม่มีปัญญา ในฉบับคาทอลิกได้กล่าวว่าเหล้าองุ่นทำให้คนก้าวร้าวสุราทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ผู้มีปรีชาไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้ชวนให้หลง จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าคำว่าเมาสุราในภาษาเดิมใช้คำว่าฮามาฮามาหมายถึงการบ่นคำรามนะครับบ่นเสียงดังนะครับ นะนั่นคือการที่แสดงออกมาดังนั้นเองการเมาสุราในเวลานั้นเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ก็แสดงออกมาในการทำอะไรที่ค่อนข้างจะวุ่นวายแต่มีคนบางคนนะครับพอเมาเหล้าแล้วเงียบก็มีเหมือนกันนะครับอันนั้นก็เรียกอีกประเภทหนึ่งส่วนเป็นส่วนน้อยมากนะครับทำไมเราควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หรือสุราที่ว่านี้นะครับเนื่องจากว่าผล ของแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับมันทำลายจิตใจของเรามันทำให้พฤติกรรมที่ดีของคนเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปจนกลายเป็นพฤติกรรมที่โง่เขลา ตรงกันข้ามนะครับพระคัมภีร์ได้บอกกับเรานะฮะบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับแทนที่จะเมาเหล้าองุ่นซึ่งเป็นเหตุให้เสียคนแต่ให้ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์เตือนเรานะครับมีบางคนก็ไม่เมาเหล้าองุ่นครับแต่ว่าขณะเดียวกันก็ไม่ประกอบด้วยพระวิญญาณก็ไม่สมไม่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับตอนนี้เรามามีโอกาสจะมาดูคำคำนี้ด้วยกันครับคำว่าเยาะเย้ยเหล้าองุ่นทำให้คนชอบเยาะเย้ยหมายความว่ายังไงครับเพราะเหล้าองุ่นเข้าไปในใจของคนคนที่เคยเป็นคนที่ดีๆเนี่ยนะครับก็จะเยาะเย้ยคนอื่นได้ครับเยาะเย้ยเพราะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีสิ่งที่ดีกว่าโอ้อวดดูหมิ่นคนอื่นเหยียดหยามทุกสิ่งรวมทั้งพระเจ้าด้วยนะครับภาพยนตร์ฮอลลีวูดจำนวนมากมายก็เป็นแบบนั้นคำว่าเหล้าองุ่นในที่นี้นะครับภาษาภาษาเดิมว่ายายินในปฐมกาลก็ได้พูดถึงโนอาห์พระคัมภีร์บอกว่าโนอาห์เริ่มเป็นชาวไร่และทำสวนองุ่นท่านได้ลืมเหล้าองุ่นเมาแล้วนอนเปลือยกายอยู่ที่เต็นท์ของท่าน ตอนนี้ท่านอาจจะไม่ได้พูดเกะกะละลานใครนะครับแต่ท่านได้ทำสิ่งที่น่าอับอายออกมา คนหนึ่งที่พระพระเจ้าเรียกว่าเป็นคนชอบธรรมเวลาที่ดื่มเหล้าองุ่นไปก็กลายเป็น ทำในสิ่งที่น่าอับอายขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับขนาดโนอาห์เองที่พระเจ้าปกป้องคุ้มครองรักษาเขาก็กลายเป็นคนที่ทำสิ่งที่น่าอายแต่ว่าคนที่มีลักษณะที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อเหล้าองุ่นลงไปจะยิ่งทำให้เกะกะระรานมากขึ้น มีชายคนหนึ่งนะครับพูดกับคุณแม่ของเขาเรื่องคุณพ่อได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็ก เขาบอกว่าคุณแม่ครับพ่อเป็นยังไงบ้างครับแม่ นะแม่ก็บอกว่าพ่อของเธอเป็นคนกล้าหาญมากนะโดยเฉพาะเวลาทานเหล้าเข้าไปเนี่ยเป็นคนกล้ากว่าปกติ พ่อของเธอพร้อมจะสู้กับทุกคนสิบคนก็ไม่กลัวนะครับลูกว้าวแล้วพ่อเป็นยังไงครับแม่เล่าแม่ก็เล่าให้ฟังหน่อยครับนะฮะปรากฏว่าแม่ก็เล่าว่าวันหนึ่งพ่อทานเหล้ามีนักเลงสิบคนมาเกี้ยวแม่นะมาจีบแม่นะแม่ก็โกรธด่าไปหลายคำแต่พ่อไม่ด่าครับพ่อลุกขึ้นอัดมาเลยครับพอทานเหล้าเข้าไปก็อัดคนสิบคนเลยครับปรากฏว่านะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับมีคนมายกมือไหว้พ่อกันเป็นแถวเลยครับ ไม่เว้นแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านลูกบอกว่าว้าวขนาดนั้นเลยครับแม่ใช่แม่เองก็ยกมือไหว้พ่อเหมือนกันตอนที่เรารดน้ำศพพ่อด้วยกัน นะครับ บางคนเนี่ยนะครับ คิดว่าตัวเองดื่มเหล้าแล้วก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่แต่จริงๆแล้วมันทำลายคนเราครับบางคนยังบอกว่าพระเยซูสนับสนุนให้ดื่มเหล้าเพราะว่าตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นเนี่ยแปลว่าพระเยซูสนับสนุนโอ้นั่นเราอย่าอย่าไปอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ นะจะพูดเรื่องนั้นอีกยาวแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราหาช่องทางแบบนั้นเราจะยิ่งเป็นคนที่ย่ำแย่ไปเรื่อยๆครับแต่กันเองวันนี้อย่ายอมให้ให้สุราพาเจิ่นไปนะครับเพราะมันจะทำร้ายเราขอพระเจ้าเมตตาครับ